สวัสดีค่ะเ,เพื่อนๆชาวโซเชียลแคมป์เฟสบุ๊กยูทูบแล้วก็ทุกท่านนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะวันนี้เนี่ยจิ๊บก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ของเมดิลีนะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ หลายลคนเนี่ยจะรู้ว่าจิ๊ปเนี่ยพูดถึงผลิตภัณฑ์นี้มานานเป็นปีแล้วนะคะแต่ว่าเพิ่งได้ออกมานั่นก็คือไวโอลิก้าาบเมดิลีนนะคะเป็นอาหารเสริมควบคุมเออไม่ใช่อาหารเสริมควบคุมอาหารเสริมที่จะทําให้ผิวสวยนะคะแล้วก็ต้านความแก่เนี่ยเมื่อทานติดต่อกันเนี่ยสามารถต้านความแก่ได้ถึง70เซแล้วก็ทําให้ผิวขาวขึ้นโดยที่ไม่มีกูต้าและคอลลาเจนผสมอยู่นะคะแต่เป็นส,สกการสกัดที่สําคัญที่เรียกว่าเดรสวอราเทลนะคะ เป็นส่วนผสมที่สำคัญที่สุดเนี่ยในของเวโรนิก้าเลยนะคะถามว่าเรามีอะไรที่จะทำให้ผิวขาวได้ถ้าไม่ได้ใช้กูต้านะคะเราจะใช้ตัวที่เรียกว่า A L A นั่นก็คืออัลฟาไลโปอ็กซิดนะคะตัวนี้จะเป็นที่รู้กันว่าต่างประเทศเน,นี่ยนิยมทานให้กะให้ฟ้าแล้วก็มันมันเป็นตัวตั้งต้นกูต้าอีกทีด้วยอะคะ่ะวลาคานเข้าไปเนี่ยมันจะสามารถทำให้สังเคราะห์กูต้านในร่างกายเราเนี่ยได้ดีมากๆเลยก็หนึ่งกล่องนะคะมีทั้งหมด30สซอง ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยววันนี้จะมาชงให้ดูนะมันเป็นผงนะคะแต่ว่าไม่มีคอลลาเจนอยู่ข้างในเลยถ้าถามว่าส่วนผสมเนี้ยเอ้ยอาหารเสริมเนี้ยผลิตที่ไหนนะคะก็ผลิตที่เมืองไทยอันนี้คือน้านะคะใส่ประมาณน,นี้เดี๋ยวเดี๋ยวชงไปด้วยแล้วจะอธิบายไปด้วยว่าทําไมถึงต้องผลิตในเมืองไทยแล้วก็รูปร่างหน้าตาซองเป็นอย่างนี้นะคะก็คือแกะเลยหนซอง ตัวนี้นะคะจะสามารถดูดซึมได้ดีมากๆเลยนะคะคือดูดซึมได้ถึง90-100%นะคะสำหรับคนที่ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ไม่ค่อยมีสารตกค้างเนี่ยก็จะดูดซึมได้ถึง100%แต่ถ้าคนไหนที่แบบเหมือนทานอาหารเสริมมาเยอะช่วงแรกอ่ะจะดูดซึมได้แค่90ค่ะเราใช้เทคนโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า b i o อ t อ c นะคะตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้อาหารเสริมเนี่ยสามารถดูดซึมได้ดีมากๆ แล้วก็คนไปนะคะจ,จะละลายง่ายมากเพราะว่าโมเลกุลค่อนข้างเล็กนะคะ <S 2> <S 2> <S แล้วก็จัดที่ใบให้ฟังว่าทําไมถึงต้องผลิตในเมืองไทยก็คือตัวน,นี้ตอนแรกนะคะเราจะผลิตที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะหรือไม่ก็ฝรั่งเศสดูไว้าสองที่แต่ประเด็นคือเวลาที่ผลิตแล้วเ,เข้ามาเนี่ย ปรากฏว่าหนึ่งเนี่ยภาษีก็แพงมากนะคะทำให้เหมือนเหมือนสมผสมเหมือนกันเปียบแต่ราคาถ้าเกิดนำเข้าเนี่ยจะต้องขายกล่องเราประมาณ3,500บาทซึ่งเรามองว่ามันแพงมากๆทั้งที่สมผสมเหมือนกันทีนี้เราก็เลยมองเรื่องผลิตในไทยแต่ว่าโรงงานที่เราโอเคเนี่ยก็จะมีโรงงานเดียวเพราะว่า เหมือนเขามีฐานฐานของโรงงานเท้าอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยค่ะสามารถเช็กได้นะคะว่ามีที่สวิตจริงๆเราก็เลยเลือกโรงงานนี้เพราะว่า1เนี่ยคือเขามีเครือข่ายอยที่สวิตเซอร์แลนด์อินรีเดียนทั้งหมดนะคะคือส่วนผสมข้างหลังเนี่ยเรานำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ทั้งหมดโดยเฉพาะตัวที่เรียกว่าเ e สบอร์ t เทลนะคะตัวนี้เนี่ย มันเป็นสารสกัดจากเปลือกองุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องปลูกในไร่ที่เป็นออร์แกนิกเท่านั้นเพื่อไม่ให้มันมีสารตกค้างนะคะเราก็นําเข้าอ่าเปลือกองุ่นเนี่ยเรานําเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะจากไร่ออร์แกนิกเลยนะคะก็จะเขียไปตรงนี้นะคะทำม,มันต้องเป็นมันบังคับเลยนะคะว่าต้องเป็นไร่ออร์แกนิกจริงๆเพราะอย่างที่จิ๊บแจ้งว่าอ่า การใช้เคมีกับเปิดอกองุ่นเนี่ยมันก็จะทําให้มันมีสารตกค้างได้วิตามินของเมนลีนเนี่ยเป็นวิตามินออร์แกนิกนะคะคือไม่ตกค้างในร่างกายเลยนะคะถึงบอกว่าอาบางคนดูดซึมได้90%้าสิถ้าถามว่าอีกสิดูดซึมไม่ได้ไปไหนนะคะร่างกายขับออกนะคะเพราะฉะนั้น,นยังไม่ต้องกลัวว่า มันจะไปทิ้งสารตกค้างอะไรนะคะแล้วก็ทานไปเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องกระฝ้ารอยดำผิวขาวแล้วก็แน่นอนนะคะความแก่ช่วยได้แน่นอนทานเวโรนิก้าหนึ่งแก้วนี้นะคะเท่ากับการทานไวน์แดงเนี่ยถึงสี่ร้อยแก้วเลยนะคะถ้าถามว่าทานไวน์แดงสี่ร้อยแก้วเนี่ยมันจะไม่มีผลข้างเคียงอะไรหรอก็คืออย่างที่รู้กันว่าจะมีางาในวิจัยว่าการทานไวน์แดงอะ่ะจะช่วยให้เราแก่ช้าลงใช่ไหมคะอ่า เพราะว่าในไวน์แดงเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ตัวหนึ่งนั่นก็คือเรสวร์เทลนี่เองแต่การทานไวน์แดง1ขวดนะคะเราจะได้รับเรสวร์เทลเนี่ยแค่1-7มิลลิกรัมแต่ถ้าเกิดทานเบโรนิก้าเนี่ยซึ่งสกัดมาแล้วนะคะจากเรสวร์เทลเนี่ยถึง500มิลลิกรัมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วได้ได้ได้แบบถ้าเทียบกับการทานไวน์แดงเนี่ยจะได้ถึง400แก้วเลยนะคะนั่นหมายความว่าจะต้านความแก่ได้ดีมากๆแล้วไม่เพียงเท่านี้นะคะก็ไม่ได้ช่วยแค่เรื่องผิว แต่ยังช่วยในเรื่องแบบสุขภาพแข็งแรงทําให้เลือดเราเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราจะได้ยินโบราณจะพูดว่าถ้าเลือดลมดีจะทําให้ผู้หญิงผิวสวยนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยเหมือนกันค่ะแล้วก็ไม่ได้มีแค่เลสมอร์เทลค่ะอย่างสารร่วมที่เราจะใส่ก็จะมีโรทิปด้วยนะคะโรติปเนี่ยซึ่งรู้กันอยู่แล้วว่าให้คุณค่ามากกว่าการทานวิตามินเนี่ยถึงวิตามินซีเนี่ยถึง6000เท่าน,นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มันจะทำให้ผิวใสเร็วมากมากเลยค่ะ และรสชาติของเวโรนิก้านะคะก็ดีมากมากจิ๊บเนี่ยทานมาตั้งแต่อย่างอย่างแบบไม่ไม่ได้ขายนะคะคือทานมานานแล้วจริงๆแล้วก็อย่างตัวอื่นๆนะคะอย่าง ตัวไซนิมารีนคือมิวเทสเทลนะคะตัวนี้ก็จะดีมากตัวนี้จะเป็นตัวล้างพิษแบบล้างพิษแบบในร่างกายขับสารพิษออกมาทางระบบขับถ่ายนะคะมันจะทําให้เวลาที่เรามีสารตกค้างในร่างกายบางทีเราทานวิตามินเนี่ยมันจะไม่ค่อยดูดซึมแต่ถ้าเกิดว่าเราฟอกตับไตใส้พุงให้มันสะอาดแล้วกินดีเนี่ยมันก็จะดูดซึมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทีนี้มันก็จะทําให้เห็นผลเร็วนะคะเพราะว่าเมดิลีนเนี่ยถ้าเกิดทําแล้วเนี่ยเราต้องคํานึงถึงกลไกทุกอย่างในในระบบ ร่างกายอะค่ะว่ามันทํายังไงแล้วทํายังไงให้มันขาวได้เร็วที่สุดและปลอดภัยที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลือกมาเป็นตัวนี้นะคะทั้งขาวทั้งปลอดภัยและบำรุงร่างกายได้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะขายอยู่ในราคา1,950บาทนะคะจะขายวันช่วงประมาณหลังสงการนะคะจิ๊บอาจจะลงคลิปนี้ก่อนหรืออะไรยังไงเนี่ยก็สามารถไปจองได้ที่เแผนจำหน่ายนะคะ ก็หกล่องมี3 2องทานได้30วันแล้ววิตามินนี้นะคะเป็นแบบวันเพอร์เดย์นะคะก็คือสามารถทานวันละซองก็ได้หรือถ้าเกิดใครอยากจะทานวันละสองสองเพื่อเพิ่มความเร็วเนี่ยให้ทานตอนเชา้า8โมงอีกซองห,ออนอนหนึ่งตอน3าทุ่มตอนกลางคืนนะคะโอเคสำหรับวันนี้จิ๊บไปแล้วค่ะบ๊ายบาย